ธุรกิจที่ไปไม่ได้เนี่ยครับอย่าไปกู้เงินนอกระบบมาหมุนแล้วก็มาถมถมเพื่อจ่ายเจ้าหนี้ไปเรื่อยๆ มันก็มีแนวคิดถ้าท่านกรรมการไม่ได้เป็นผู้ค้ำประกันนะเงินทุนบริษัทหมดท่านปิดกิจการได้ทรัพย์สินอย่าไปโยกหรือจะโยกเอาไปชำระเงินเจ้าหนี้ที่มีอยู่เช่นกรรมการให้กู้ยืม ไม่ทำผิดกฎหมายแนวคิดในการเลิกกิจการหรือปล่อยให้เจ้าหนี้ยึดไปแล้วไปตั้งบริษัทใหม่แบบไม่ผิดกฎหมายอันนี้น่าสนใจกว่าที่จะเจ็บแค่นี้แล้วจบท่านถมเงินกู้หนี้ยืมสินไปกลายเป็นเจ็บมากกว่าเดิมแล้วมันก็ไม่จบด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไปไม่ไหวอีกแนวคิดหนึ่งคือเตรียมชำระเจ้าหนี้เท่าที่มีอย่าทำผิดกฎหมาย set zero แล้วไปเริ่มธุรกิจใหม่ผมว่าดีกว่าการที่ไปต่อที่อาจจะถึงขั้นล้มละลายเลยก็ตาม
บิดเซตที่ปรึกษาประจำมือขวา CEO ที่จะช่วยคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างคุ้มค่า ไม่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงแบบเดิมๆอีกต่อไป ติดต่อรับแผนขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วนจำนวนจำกัด